มันมีสิ่งที่ได้มากกว่าแผ่น DR ที่สำคัญที่สุดก็คือบริการหลังการขายคือกดให้มัน analysis ขึ้นมากด send ก็จบสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็ต้องเข้ามาช่วยสัตวแพทย์ในการวินิจฉัยภาพเอ็กซเรย์มันช่วยลดเวลาลด human error ให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยได้ประโยชน์กับเรื่องพวกนี้มากที่สุด ด้วยความที่โรงพยาบาลเราครับเปิด 24 ชั่วโมงเนาะบางทีปัญหาเกิดขึ้นดึกๆอะไรเงี้ยทีมงานของ JF เนี่ยก็คอยดูแลแล้วก็คอย support service ตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วไม่ต้องรอเช้ากลับมาใช้ได้ปกติจริงๆ JF ก็ไม่ใช่บริษัทที่แพงที่สุดแต่ก็ไม่ได้ถูกที่สุดนะครับเป็นอยู่ในช่วงราคาที่ดีที่เหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้แล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ต่อยอดธุรกิจได้ครับมันมีสิ่งที่ได้มากกว่าแผ่น DR อยู่ในนั้นนะครับระบบ PACS ที่มาพร้อมกันระบบ network คอมพิวเตอร์ต่างๆที่สำคัญที่สุดก็คือบริการหลังการขายที่ JF ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอันนั้นเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราได้ตัดสินใจเลือก DR ของ JF ครับที่ผมสัมผัสได้เลยก็คือมองเราเป็น partner ไม่ได้มองเราเป็นในฐานะแค่ลูกค้าเพื่อที่อยากจะปิดการขายไม่ว่าจะทำอะไรนะครับเราก็จะคิดแล้วก็อยากให้โตไปด้วยกันอยากให้ผมประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าจริงตัวเราเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนักธุรกิจมาแต่เริ่มเนาะสินค้าหรือว่าบริการที่ JF ขายอ่ะเขาน่าจะคิดมาแล้วสเปคแบบนี้เนี่ยเพียงพอกับสัตวแพทย์ไหมและสัตวแพทย์นำไปใช้นำไปประกอบธุรกิจเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหมนะครับคือบางอย่างก็ไม่ได้แบบสเปคสูงเวอร์เกินจนราคาสูงจนเอามาใช้จริงแล้วไม่สามารถทำกำไรได้ครับหลายๆอย่างจะถูกคำนวณมาแล้วครับลงทุนก็คือทำ flexibility ทั้งในกระดาษและความเป็นจริงเนี่ย success ทั้งหมดนะครับทุกอย่างคือสามารถทำกำไรได้ตัวมันไม่ต่างกับการเรากด label อ่ะคือกดให้มัน analysis ขึ้นมากด send ก็จบนะครับไม่ต่างกับ label เพราะฉะนั้น flow เนี่ยไม่ได้กระทบแล้วก็ใช้ flow เดิมส่วนใหญ่ที่เรามักจะหลงลืมเนี่ยคือเราจะโฟกัสปัญหาที่มานะครับแล้วเราก็จะตั้งใจดูภาพเอ็กซเรย์ณปัญหานั้นๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเรา analysis ในเรื่องของปัญหา orthopedic ขึ้นมาบางทีเราก็เห็นอย่างเช่นแบบชี้ว่า subluxate นะก็จะเริ่มดูเอ้ยจริงไหมเราก็มาตรวจก่อนเราก็มาวัดดูเราก็มาวัด Norberg angle ดูเรามาวัดเปอร์เซ็นต์ coverage ของหัวกระดูกดูพอมันเป็นปัญหาเราก็แจ้งเจ้าของเพิ่มได้ทั้งที่แบบเขาไม่ได้มาเรื่องนั้นแต่ว่าเราก็ใช้ภาพเอ็กซเรย์เดิมนั่นแหละที่เราดูปัญหาอื่นทำให้เราเนี่ยไม่หลงลืมปัญหาเล็กๆถึงอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เข้ามาก็ตามลด human error ให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยได้ประโยชน์กับเรื่องพวกนี้มากที่สุดสิ่งหนึ่งที่เรามักจะลืมคำนึงถึงนะที่เป็นต้นทุนของเราในธุรกิจของเราอะคือในเรื่องของเวลาผมบอกเลยว่าคุ้มครับผม